อันนี้จำหน่ายอะไรอ่ะ
มีผลิตภัณฑ์ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเราค่ะ จะมีตั้งแต่เครื่องจักสานแล้วก็มาเป็นผลิตภัณฑ์จากปูนาค่ะ มีข้าวเกรียบผักเคียวตอนนี้ของยังกำลังเดินทางมา ส่วนมากเป็นน้ำปูร้าน้ำพริกผัดปูนานรกปูนาปลาย่างมันปูค่ะ
อืม นี่ตั้งอยู่ที่ไหนอ่ะ
หมู่สามท่ามะเฟืองค่ะ
อ๋อ ที่พิชัยนี่เองเนาะ
ใช่แล้วเราเป็นศูนย์เรียนรู้ท่องเที่ยวเชิงเกษตรค่ะมีโฮมสเตย์ให้พักเจอจะเป็นผักเคลค่ะ
อ่า เออ อ่ะ แล้วมีไหมผักเคลมีไหม
นี่ค่ะผักเคลโยเกิร์ตสมูทตี้จ้ะ
เออ เอาลองมากินสักแก้ว
ได้เลย เคลไดโนค่ะ
ผักเคลโยเกิร์ตสมูทตี้ เป็นราชินีผักสีเขียว คะน้าเคลมีไฟเบอร์สูง วิตามินสูง แหล่งวิตามินเค โอ้ มีประโยชน์มากมายสำคัญคือช่วยลดน้ำหนัก ลดไขมัน ลดความเสี่ยงเป็นมะเร็ง เนี่ยอันนี้คือผักเคลโยเกิร์ตสมูทตี้นะ
ใช่